คือที่ประเทศไทยเนี่ยก็ เป็นอะไรที่ยังมีอำนาจ แต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่ปล่อยให้ทำงานก็ไม่มีอำนาจ
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าโดยเฉพาะยิ่ง พวกองคมนตรีทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
ก็เที่ยวนี้การ แล้วก็ ทหารเนี่ยก็จะ ฟังทางองคมนตรี
ค่ะ
เพราะตอนที่เราเขาไม่ต้องการให้เราอยู่เนี่ย เขาก็ให้สุเทพออกมา
ค่ะ
แล้วมีทหารเข้าไปช่วย
ค่ะ
แล้วก็มีพวกบางคนมาจากในวังมาช่วย
ค่ะ
ซึ่งก็เป็น Palace Circle นะฮะหมายถึงเป็น
ค่ะ
Circle
ค่ะ
ก็เลยทำให้ ตอนนั้นเนี่ยเราไม่มีอำนาจอะไร
ค่ะ
ผมก็เลยคุยกับหลวงปู่ว่าเหตุการณ์เหมือนที่พี่โดนมา
ค่ะ
ทุกอย่างเป็นทหารเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาอาจจะชื่นชอบประชาธิปไตยแบบพม่า
ค่ะ
ที่พม่าเลิกแล้ว
ค่ะ
อาจจะชอบอย่างนั้นก็ได้
อืม
เราไม่รู้
ค่ะ
เขาก็ผมก็ยังตำหนิเขาไป เขาก็ยังอายุน้อยนะ
ค่ะ
เขาคงโกรธอะ ที่ มีการ ปฏิวัติแบบนี้
ค่ะ
เขาก็คงโกรธว่าประเทศไทยมาดีๆ แล้วก็เลยได้บอกว่า บอกใครก็เลยคงโกรธ
ค่ะ
นะผมผมก็ตำหนิไปว่าอย่า
ค่ะค่ะ
อย่าไปอย่าไป เรา เราเป็นบุค คือเราเป็นเหมือนกับเป็นครอบครัวสาธารณะ